สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันกับคุณนายชนบทคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะ อยู่ไสก็อยู่ในป่าคือเก่าล่ะจ้ะ มาหาเก็บเห็ด กะอากาศหนาวแล้วจ้ะ เบิ่งจากการแต่งตัว เบิ่งเสื้อผ้าที่ใส่จ้ะ สามชั้น หนาวแล้ว มื้อนี้ฝนก็ตกพร้อมจ้ะ กะอดบ่ได้ อยากเข้าป่าเนาะ ซาบ่ได้ดอกจ้ะกับผีบ้า เข้าป่ามาหาเห็ดคือเก่า ในความเป็นไปบ่ได้ก็มีความเป็นไปได้อยู่จ้ะ ว่าเห็ดสิมี เพราะว่ากะเก็บมาสักพักหนึ่งก็ได้หลายเติบแล้วจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้ออยู่นี่ยุ่มหนึ่ง สามดอก เห็ดเผิ้งข้าว สวยๆ เลยจ้ะ ว่าสิบ่ได้เห็ดก็ได้อยู่ตัวละพี่น้อง เห็ดแล้งๆ อากาศมันหนาวแล้วเนาะ อากาศเย็นแล้ว ฝนก็ มื้อนี้พายุเข้าจ้ะ พายุเข้าก็เลย ฝนตกรินนิดหน่อยก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ใส่เสื้อสามชั้นสี่ชั้นพู้นละมื้อนี้ มาหาเห็ดก็ได้ ก็ได้แกงหน่อยนึงแล้วล่ะจ้ะ คลิปก็อาจสิบ่ยาวดอกมื้อนี้ เพราะว่าเห็ดหายากคัก อาจสิได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งจักนิดจักหน่อยน่ะจ้ะ บ่ได้มีคลิปลงโดนแล้ว เห็ดหาด เห็ดหาดป่านี่กินแซ่บเด้อจ้ะ บ่หืนจ้ะ บ่หืนบ่เผ็ด รสชาติก็ออกคล้ายๆ เห็ดดินธรรมดาเฮานี่ล่ะ มีสองดอก ไอ้ยุงมาหลายคักแท้ เห็ดหาดอีกดอกหนึ่งจ้ะ งามบ่พี่น้องนะ ตึ๊ด โอ้ โอ้ ยุงกัด มาฮอดรถแล้วจ้ะพี่น้อง ว่าสิถ่ายให้เบิ่งก็บ่ได้ถ่ายดอกจ้ะ เห็ดมันอยู่ห่างกันจ้ะ คันว่าฟ้ากับเหวมันยังเหลียวเห็นกันอยู่ อันนี้มันว่ามันอยู่คนละประเทศ ย่างจนแบตโทรศัพท์เบิดก็บ่ได้ถ่าย มัน โอ้ มันหายากอยู่จ้ะ แล้วมันหนาวแล้วเนาะ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วจ้ะ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์แหน่นะจ้า ก็สิเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งกันเรื่อยๆ จ้า บ่มีคลิปเก็บเห็ดแล้วก็ยังมีคลิปแนวอื่นหาอยู่หากินแนวอื่นต่อไปจ้า ฝากแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ